ว่าจั่งใดพี่น้องชาวช่อง TheMui Diary มาแล้วเด้อ รายการกูอยากเว้า กูมีปาก จำสโลแกนเฮาไว้ให้ดีๆ ถ้ามีปากแล้วบ่ได้เอาไว้เว้า ก็เก็บปากเอาไว้แตกหน้าหนาวซะ เอ้า มื้อนี้เฮามาตั้งคำถามกันแบบคิดเล่นๆ แต่ว่าข้อมูลนี่โคตรจริงจัง ว่าถ้านางเงือกมันมีตัวตนอยู่จริง มันสิโหด มันสิแกร่ง มันสิเก่งปานใดกันวะ
โยนภาพอีหลาน้อยแอเรียล ผมแดงๆ หน้าตาน่าฮัก เอาซ้อมมาสร้างผม ถิ่มไปก่อนเลย มื้อนี้เฮาสิบ่ได้มาเว้าเรื่องนิทานเพ้อฝัน แต่เฮาสิมาสร้างนางเงือกเวอร์ชันวิทยาศาสตร์ที่มันอยู่รอดได้อีหลีในธรรมชาติ เตรียมใจไว้ให้ดีๆ เด้อ เพราะนางเงือกของเฮามื้อนี้บอกเลยว่าโหดระดับพระกาฬ
เอาล่ะ มาลุยกันเลย ปัญหาข้อที่ 1 ของนางเงือกในการ์ตูนคืออีหยัง ก็คือการออกแบบร่างกายนี่ล่ะ มันบอบบางเกินไป มันบ่ถูกต้องตามหลักการเอาชีวิตรอดเลยแม้แต่น้อยนิด มันอยู่บ่ได้ดอกแบบนั้นน่ะ เบิ่งเด้อ ทางซ้ายมือนี่คือนางเงือกแบบที่เฮาคุ้นเคยกันดี ท่อนบนเป็นคนสวยๆ ท่อนล่างเป็นหางปลาสีมุ้งมิ้ง แต่ในความเป็นจริงแล้วการออกแบบจั่งซี้ มันอยู่บ่รอดดอกในทะเล ส่วนทางขวา นั่นละคือสิ่งที่เฮาสิมาสืบเบิ่งนำกัน ว่านางเงือกที่เกิดจากวิวัฒนาการอีหลี มันสิมีหน้าตาเป็นจั่งใดกันแน่
มาชำแหละร่างกายมันเบิ่งกันเลย สิ่งแรกที่ต้องลืมไปให้เบิดคือ ภาพครึ่งคนครึ่งปลา เพราะว่านางเงือกตัวจริงตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว มันคือวาฬที่วิวัฒนาการจนลุกขึ้นมายืนสองขาได้ต่างหากล่ะ
ศัพท์ทางเทคนิคเพิ่นเอิ้นว่า bipedal cetacean like เว้าภาษาบ้านๆ เฮาก็คือจั่งวาฬที่มันคิดอยากเข้าฟิตเนส เล่นเวทจนลุกขึ้นมายืนตรงๆ ได้นั่นละ แขนของมันสิกลายเป็นครีบที่ทรงพลัง เอาไว้บังคับทิศทาง ส่วนหางก็เป็นหางแบบวาฬเลยเด้อ บ่แม่นหางปลาเด้อ หางปลาทั่วไปนี่ มันสิว่ายน้ำโดยการสะบัดโตไปทางซ้ายกับทางขวา ส่ายไปส่ายมาคือจั่งปลาซิวปลาสร้อย ซึ่งสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ต้องพุ่งโตขึ้นมาหายใจเทิงผิวน้ำแล้ว การว่ายน้ำแบบนี้มันช้า แล้วก็เสียแฮงซื่อๆ
เพราะฉะนั้นนางเงือกของเฮาเลยต้องมีหางแบบวาฬ คือสะบัดขึ้นลง การเคลื่อนไหวในแนวตั้งแบบนี้ มันสร้างแรงผลักดันได้มหาศาลกว่ากันหลายเท่า พุ่งตรงในน้ำได้เร็วปานจรวดตอร์ปิโดเลยล่ะ
นอกจากหางแล้ว ส่วนอื่นก็ต้องปรับโตคือกัน ร่างกายต้องเพรียวลมเพื่อลดแรงต้านของน้ำ กระดูกสันหลังต้องยืดหยุ่นคือวาฬ ให้มันดิ้นได้คักๆ แขนที่เป็นครีบก็ต้องแข็งแรง เอาไว้เลี้ยว เอาไว้บังคับทิศทาง แถมยังมีระบบควบคุมการลอยโต คือสิว่าอยากสิลอยก็ลอย อยากสิจมก็จมได้ตามใจ ทุกอย่างออกแบบมาเพื่อการเป็นนักล่าโดยเฉพาะ เอาละ มาฮอดปริศนาที่ข้อยว่ามันยากที่สุดแล้ว สิ่งมีชีวิตประสาหยัง มันสิหายใจได้ทั้งในน้ำและเทิงบกพร้อมกัน มันต้องมีนวัตกรรมสุดยอดซ่อนอยู่แน่นอน
เอ้า ข้อยถามเจ้าเลย คิดเบิ่งเล่นๆ ว่ามันสิเฮ็ดจั่งใด หายใจในน้ำก็ต้องใช้เหงือก หายใจเทิงบกก็ต้องใช้ปอด แล้วมันสิเอาสองอย่างนี่มารวมกันในร่างเดียวได้จั่งใดกัน มันเป็นไปได้บ่
เฉลย คำตอบก็คือ gill lungs หรือที่เฮาเอิ้นว่า ปอดเหงือกผสม มันคือสุดยอดอวัยวะพิเศษที่วิวัฒนาการขึ้นมา มันบ่แม่นเหงือกที่อยู่ข้างนอกแบบปลาเด้ แต่มันเป็นเหงือกที่ซ่อนอยู่ข้างในร่างกาย แถวๆ ซี่โครง การที่มันอยู่ข้างในนี่ล่ะ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้มันใช้ได้ทั้งสองโลก เป็นจั่งใดล่ะ คักบ่
มาเบิ่งตอนอยู่ในน้ำ มันสิหายใจจั่งซี้เด้อ ขั้นแรกเลย ดูดน้ำเข้าปากปื๊ด ขั้นที่ 2 ปิดปากให้แน่น แล้วก็ดันน้ำให้ไหลผ่านเจ้า gill lungs เพื่อสกัดเอาออกซิเจนออกมา และขั้นสุดท้าย ขับน้ำที่ใช้แล้วถิ่มออกไปทางช่องพิเศษ โห ระบบท่อประปาในร่างกายมันต้องซับซ้อนคักๆ เลย
บัดนี้ พอขึ้นมาเทิงบกปุ๊บ มันก็สิสลับโหมดทันที ขั้นแรกคือปิดระบบ gill lungs ทั้งหมดปั๊บ แล้วก็เปิดปากหรือรูเป่าเทิงหัว เพื่อหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดโดยตรง ที่สำคัญคือ ปอดของมันมีประสิทธิภาพสูงกว่ามนุษย์เฮาแบบบ่เห็นฝุ่น หายใจแค่เทื่อเดียว แลกเปลี่ยนอากาศได้เกิน 80% ในขณะที่มนุษย์เฮาเฮ็ดได้แค่ 15-20% เท่านั้น
เบิ่งตารางในฝั่งนี่เด้อ จุดที่น่าทึ่งที่สุดคือช่องอวัยวะเสริม ตอนอยู่ในน้ำมันใช้ gill lung แต่พอขึ้นบกปุ๊บ ระบบนั้นบ่มีเลย มันสลับการทำงานได้สมบูรณ์แบบ คือจั่งมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ในร่างกายของมันเองเลย สุดยอดอีหลี
เอาล่ะ มาลุยกันต่อ ความโหดยังบ่เบิดเด้อ นอกจากสิหายใจได้สองโลกแล้ว มันยังมีพลังพิเศษอีกอย่าง นั่นก็คือความสามารถในการดำน้ำลงไปในที่ที่ลึกจนร่างกายมนุษย์นี่แหลกเป็นผุยผงได้ เคล็ดลับของมันนี่ยืมมาจากวาฬสเปิร์มที่เป็นแชมป์ดำน้ำลึกของโลกเลย มีอยู่ 3 อย่างหลักๆ คือ 1. ในเลือดกับกล้ามเนื้อมีสารเก็บออกซิเจนสูงคักๆ คือมันอั้นหายใจได้ดนโพด 2. ปอดของมันยุบโตได้ อันนี้สำคัญแฮง เพื่อป้องกันอาการน้ำหนีบ และ 3. พอหน้าจุ่มน้ำปุ๊บ ร่างกายมันสิเข้าโหมดดำน้ำลึกอัตโนมัติเลย
เพื่อให้เจ้าเห็นภาพว่ามันโหดส่ำใด ในโลกความจริง วาฬจะงอยปากคูเวีย มันดำน้ำได้ลึกกว่า 3,000 เมตร 3 กิโลเมตรเด้อ แรงดันน้ำระดับนั้นมันบดขยี้เรือดำน้ำเหล็กหนาๆ ได้สบายๆ แต่นางเงือกของเฮาสิถูกสร้างมาให้ทนแรงดันระดับนั้นได้ ไปกันต่อเลย การที่จะควบคุมร่างกายที่มันซับซ้อนปานนี้ได้ ร่างกายที่มันเป็นสุดยอดนวัตกรรมปานนี้ได้ สมองมันสิธรรมดาได้จั่งใด มันก็ต้องเป็นสมองที่อัจฉริยะบ่แพ้กัน สมองของนางเงือกนี่มันต้องอัจฉริยะคักๆ ต้องมีขนาดใหญ่เพื่อรองรับสังคมที่ซับซ้อน และต้องควบคุมระบบหายใจสองระบบที่ต่างกันสุดขั้วได้ แต่ที่เด็ดที่สุดที่ข้อยมักที่สุดคือ มันสามารถนอนหลับทีละครึ่งสมองได้คือจั่งโลมา คิดเบิ่งเด้อ สมองซีกหนึ่งหลับ อีกซีกหนึ่งยังตื่นอยู่ เพื่อให้มันว่ายน้ำและขึ้นมาหายใจได้ตลอดเวลา คือมันนอนไปนำว่ายน้ำไปนำได้ มันโกงส่ำใดล่ะ
มาฮอดคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด หลังจากที่เฮาประกอบร่างสร้างนางเงือกสุดโหดตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ในทางวิวัฒนาการแล้ว เรื่องทั้งหมดที่เว้ามานี่ มันเป็นไปได้อีหลีบ่
ความเป็นไปได้ของนางเงือกมันบ่แม่นเรื่องของเทพเจ้าองค์ใดมาเสกสร้างหรอก แต่มันเป็นเรื่องของวิวัฒนาการล้วนๆ ธรรมชาติเฮานี่มันสร้างสิ่งที่แปลกประหลาดกว่านี้มาหลายอย่างแล้วเด้อ เจ้ารู้บ่ว่าวาฬที่ยิ่งใหญ่ในทะเลทุกมื้อนี่ บรรพบุรุษของมันเคยเป็นสัตว์สี่ขา หน้าตาคือหมาป่าวิ่งอยู่เทิงบกมาก่อน หรือปลาปอดที่มีทั้งเงือกและปอดในตัวเดียวกัน
ตารางนี้คือคำตอบของทุกอย่าง เบิ่งเด้อ คุณสมบัติวิเศษแต่ละอย่างของนางเงือกที่เฮาเว้ามานี่ บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตาม ทั้งหมดนี่มันมีอยู่แล้วในสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในโลกเฮา ธรรมชาติมันเฮ็ดได้เบิดแล้ว บ่มีหยังที่เฮาแต่งขึ้นมาเองเลย เฮาแค่เอามาประกอบร่างซื่อๆ
ในทางวิทยาศาสตร์มันมีเส้นทางวิวัฒนาการสองแบบที่สิเฮ็ดให้เกิดนางเงือกขึ้นมาได้ คือแบบคอนเวอร์เจนต์ คือจั่งโลมากับฉลาม มาคนละสายพันธุ์แต่ก็มีรูปร่างคล้ายกัน เพราะอยู่ในน้ำคือกัน กับอีกแบบคือไดเวอร์เจนต์ คือจั่งหมีขาวกับหมีควาย ที่เคยเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่แยกกันไปอยู่คนละที่ เลยเปลี่ยนไป บ่สิเป็นทางใด มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้คือกันเบิด
สุดท้ายนี้ข้อยขอฝากคำถามให้เจ้าไปคิดต่อ ในเมื่อธรรมชาติมันสร้างสิ่งมีชีวิตที่สุดยอดและมหัศจรรย์ได้ขนาดนี้ แล้วขีดจำกัดของมัน มันอยู่ไสกันแน่ สำหรับมื้อนี้ รายการกูอยากเว้ากูมีปากก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมสโลแกนของเฮา ถ้ามีปากแล้วบ่ได้เอาไว้เว้า ก็เก็บปากเอาไว้แตกหน้าหนาวซะ พ้อกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ